เรามารับรถแล้วของที่นิปปอนเรนท์อะคาร์และรถคันนี้นะ ตรวจดูรอบๆรถ เนี่ยจะมีป้ายนิปปอนเรนท์อะคาร์ อันนี้เขาเขาสอนใช้ จี พี เอส อยู่ เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านซามูไร คาคุโนะดาเตะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัว ใส่เป็น map code ละกัน เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เอา back ก่อน
Map code
กดที่ Map Code แล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว กดโอเค แล้วก็กด Go There
ไกด์
แล้วก็กดไกด์
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปอีก ห้าสิบหกจุดแปด กิโล แล้วก็เลี้ยวซ้าย เรากำลังมุ่งหน้าไปอาคิตะ อุณหภูมินอกรถ แปด องศา ในรถเราตั้งไว้ ยี่สิบห้าจุดห้า
จุดที่เรารับรถมาคือใกล้ๆสถานีโมริโอกะ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
ตามข้างทางต้นไม้
ด้านหน้าสวยเลย
ก็ดีนะมีสีเขียว
ฝนตก แต่ดูจากพยากรณ์นี่ตกถึงแค่สักเที่ยงเที่ยงนะ
อาครูนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ครูนี้ให้มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยสวย
ขับรถชิลเลยเนี่ยเส้น
เออ
ไปอะจริงเพลินเลยอ่ะ
เนี่ยเข้าอีก ตรงนี้อุโมงค์ไม่ยาว ไม่ต้องไปขับรถวนบนภูเขา
มาไม่ค่อยทันเลย คงมีความชำนาญทาง
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านซามูไร คาคุโนดาเตะ
ต้นไม้ที่ปลูกริมรั้วก็เปลี่ยนสีสวย เราจะขับรถวนดูรอบๆก่อน แล้วค่อยหาที่จอดรถแล้วก็ลงมาเดินเล่นกัน สองข้างทางที่หมู่บ้านซามูไรบ้านไหนเปิดประตูเอาไว้เราก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะ บางบ้านก็ชมฟรี บางบ้านก็เสียเงินค่าเข้าชม แล้วก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ร้านขายอาหารอยู่ข้างทาง วันนี้คนเดินไม่เยอะเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตก คนก็เลยมากันน้อย เราเจอที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลย
เราคิดว่าตรงนี้คงเป็นจุดจอดรถสาธารณะนะ เพราะว่ามีห้องน้ำด้วย มีห้องน้ำมีอะไรให้เข้า คนญี่ปุ่นเองยังสุโก้ยนะ พอดีเป็นจุดสามแยกที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้ ถนนเส้นเมนจะต้อง เอ่อตรงไปแล้วเลี้ยวขวาแยกข้างหน้า โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างหน้ากันก่อนแล้วกันตามถนนเมน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปทางด้านหลัง ตรงนี้เป็นร้านขายของ มีร่มด้วยวันนี้ฝนตกร่มน่าจะขายดี จริงๆแล้วแถวนี้ ฤดู ซากุระก็ เขากันว่าสวยมากเหมือนกันนะ สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยแหละ ข้างทางก็จะมีร้านขายของอยู่เรื่อยๆ ในนี้น่าเข้าไปถ่ายมากเลยแต่พอดีวันนี้เขาไม่เปิด นี่ก็เป็นร้านขาย ของขายไอศครีมดูหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง อ๋อเป็นร้านขายโซบะ เพราะตอนนี้ก็บ่ายโมงละ คนก็จะเริ่มน้อย ก็ ร่วงเยอะแล้วนะแต่ยังสวยงามอยู่ มาเดินกันต่อไปที่เราหยุด ถ่ายรูปกันสองสามแชะ กลับไปทาง ที่เมื่อกี้มากันละ
เข้าไปเดินเล่นในร้านขายของที่ระลึกดูซิว่ามีอะไรขายบ้าง
แล้วก็เส้นน่าจะเป็นเส้นโซบะ มีหลายชนิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นของที่ระลึกต่างๆ นี่ก็คงเป็นหม้อไฟ หม้อไฟ ที่ระลึกได้ แต่ตัวเล็กนี่แพงนะ พันสี่ร้อยสามสิบ อ๋อ นี่เป็นถุง ช้อปปิ้งโทโฮคุนะ อันนี้น่าซื้อเป็นของฝากมากเลย เออวัสดุดีด้วยนะ หกร้อยหกสิบเยน บรรยากาศในร้านโซบะนะ
โอ้สวยสวย
เดินทางต่อประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็จะถึงทะเลสาบทาซาวะ
กำลังจะไปดูรูปปั้นทัตสึโกะ
ด้านซ้ายมือนี่คือทะเลสาบทาซาวะ
ก็เลยคิดจะจองเหมือนกัน ก็ดูว่าบรรยากาศดีนะ
อ่า
ราคาไม่แพงด้วยตรงนี้
You have nearly reached the destination.
อ๋อปิด
อ่
เขาปิดไปซะ
Route
า
แล้ว
guidance is complete.
เดี๋ยวเลยเลยไปหน่อยดูซิว่าว่าไงนี่ไงรูปรูปปั้นทัตสึโกะรอบทะเลสาบบรรยากาศก็ดีนะ ไม่มีรถเลยอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกก็ไม่รู้นะ
ไม่มีใครบอกเราเลยว่าทะเลสาบก็มีใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆอย่างนี้ ไอเราก็คิดว่ามีแต่ทะเลสาบ
ตอนนี้สี่โมงกว่า แต่มันฝนมันตกอ่ะ ฟ้ามืดมากเลย อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ เป็นต้นสน
แนวต้นสน
ต้นสนสองข้าง
ใหญ่ๆทั้งนั้น
อีกแนวหนึ่งละ อีกแนวหนึ่งสวย
ทะเลสาบทาซาวะเนี่ยเป็นทะเลสาบแอ่งภูเขาไฟ ที่ลึกที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ รอบทะเลสาบระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาขับรถเที่ยวรอบประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ กล้องถ่ายออกมาก็โอ้โหตรงนี้มันป่าเลยอะ
เออ สวยมากเลย เนี่ย ดูข้างบนดิ เนี่ยสองข้างทางเป็นป่าเลย
นี่ร่วงไปซะเยอะ เราข้ามไปโซอาโอโมริเลย สวยมากเหมือนกันนะ
สวยอ่ะ
อืมเบอร์จะสวยกว่าเสร็จ
อืม สีส้ม
เดินทางต่อประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่พัก